พี่มอส
น้องเมก
ลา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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่นุ่นสวัสดีครับน้องเมกสวัสดีครับพี่เมิร์ก เอ้าพี่เมิร์กหายไปไหนอะ
หายไปไหนอ่ะ
เอ้าโอ้ยได้ยินเสียง
เอออยู่เลย
แหมเรื่องเรื่องอะไรอย่างนี้ชอบจริงๆเลยโอ้สุดยอดจริงๆเลย
อ่าวันนี้เราจะมาทำ มารีวิววันนี้กันต่อใช่ไหมพี่เมิร์ก
ใช่
วันนี้นะครับ
lego กล่องสุ่ม
อ่าวันนี้เราก็แม่นุ่นก็ไปจัด lego ของสุ่มมาอีกสี่ชิ้นนะครับ
ใช
ก็คือ่ว่าเป็นของล็อตที่แล้วนั่นเองครับแล้วแม่นุ่นก็สืบกับทางร้านเลยนะครับว่าทางร้านเนี่ยเขายังไม่ได้ขายล็อตนั้นออกไปนะครับ
ใช่
อ่าเท่ากับเท่ากับว่าแม่นุ่นก็เลยซื้อมาอีกสี่ชิ้นนะครับ
ใช่เพราะว่าทางร้านเขาบอกว่ามีทั้งหมดสิบสองแบบ
อ่าสิบสองแบบดูครับวันนี้เราจะได้แบบไหนบ้างนะครับ
โอเค
วันนี้เราก็เปิดเหมือนเดิมนะครับสี่ชิ้น
ได้ครับไปอยากได้เลยนะเดี๋ยวพี่นุ่นดู
จรวดจรวดจรวดอวกาศ
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
เราได้ไปแล้ว
ไหน
ไอ้
โอ้นี่นะครับสุ่มจริงๆเราได้ตัวซ้ำแล้วนะครับผมจากหนึ่งในสิบสองนะครับเราเรารีวิวไปแล้วเนาะก่อนหน้านี้นะครับอ่าเราจะไม่เราเราจะไม่ต่อแล้วถือว่าผ่านมานะครับโอเคมาซองต่อไปครับ
ใช่ พี่เมิร์กอยากได้อะไร
จะได้รถไฟ
ป๊าป๊าอยากได้อะไร
เหมือนเดิมครับจรวดครับ
เอ้ย โอ้ยน้องเมย์
เป็นไรครับพี่มาเป็นไร เป็นไรเป็นไรอ่ะ
รถบรรทุก
ไหน
container truck นั่นเอ้
โอ ยรถตู้คอนเทนเนอร์โอ้ยแจ๋วเลยอ่ะโอเคมามา
ง รถของตู้คอนเทนเนอร์ใช่
ว้า
แกะครับต่อกัน
ยังไม่ได้ฉีกอย่างนั้นไปแล้ว
วว้าว ว้าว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 
อ่าน้องเด็กครับ
สีอะไรโอ้สีแดงด
อู้ อู้
สีแดงดำ
ำ
จะมีโดด้วยเขาจะมีโดดิ
โอ้สวยแน่เลย
โอเค
อ่า
ต้องให้ป๊าป๊าช่วยเหมือนเดิมนะคะ
โอเคครับมารถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นั่นเองนะครับอ่าประกอบไม่ยากหรอกอันนี้เหมือนเดิมมา
พี่แม่แต่ได้อยู่พอดีเลย พี่แม่แต่ได้อยู่พอดีเลย
เอาพี่จะได้อยู่พอดีด้วยเหรอ
ใช่พี่แม่แต่ได้
มา นี่นะครับ
ได้แบบไหน
ผมจะต่อนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าต่อให้นะดูใจเย็นนะ ตอนนี้เราได้แล้วนะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เมิร์กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ด้านนี้ลูกพี่เมิร์กอ่าพี่เมิร์กใส่หัว นี่ครับพี่เมิร์กกำลังจะประกอบ ส่วนหัวเข้าไป ต่อให้ตรงลูก
เอ้า ที่เก๋เหว
ไม่ใช่ลูก นี่นี่
โอ้เป็นรถแล้ว
นี่ครับ ได้แล้วนี่รถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะอ่ะพี่เมิร์กใส่ล้อครับ
เออสมน่ะ
ไป ประกอบไปประกอบไปลงประกอบไป นี่ อ่ะ
อุ้ยเป็นไม่รถแล้วว่ะ
เอาโห
ไม่ใช่ล้ออะไรอ๋ออย่างว่ามันเป็น หกล้อ
มันก็ที่ตามหลักแล้วต้องเป็นสิบล้อนะครับอืม
สิบล้อ
แต่ว่าใส่ล้อคู่ไม่ได้ไม่มีล้อคู่ เรียบร้อยโอเคอ่ะ
โอ
นี้่
เอาไว้มันทุกตู้ได้เลยนะ
อ่ะพี่เมิร์กขอดูหน่อยครับ นี่เลยอ่ะเพื่อนๆดูครับอันนี้เป็นรถเทรลเลอร์นะครับนี่รถบรรทุกตู้นั่นเองนะครับ
สวยด้วยอ่ะ
นี่ง่ายๆครับ
มันไม่มี
โอเค
เฮ้ยเหมือนหัวมันไม่เท่ากันเลยป๊าป๊า
หัน
ฮะเท่า
ให้ป๊าจับดิมันเบี้ยวนะ
อ๋อไม่ไม่เป็นไรเลยครับเพราะว่านี่อันนี้มันไม่มีตัวรองนะครับ อ่าโอเคเรียบร้อยแล้วครับผมมา
มานี่เลย
พี่เมิร์กไปสองต่อไปครับผมไป
ครับผมครับ
สองที่สามนะพี่เมิร์กมาแกะครับ
พี่ไว้ตับตอด
หืมจะมันจะได้นะป๊าป๊าก็ยังยืนยันเหมือน
พี่มันก็เป็นอะไร
น่า
เดิมนะครับว่าป๊าป๊าอยากได้จรวด
น่าเป็นตำรวจเปล่า
อวกาศนั่นเองนะครับ
ไม่รู้รู้สึกเหมือนมีล้อ
เฮ้ย
โอ้มีล้อจะเป็นขนาดไหนเนี่ย
รถดำใช่ไหม
โอ้โห
เออไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ทำไม
อะไร
ทำไม เออ
อะไรอะ
โอ้ย
อะไรพี่เมิร์กนะ
ดู
อ้าว container truck เพิ่งประกอบไปมาอีกแล้วนะครับโอเคมาสองที่สี่เลย
สองสุดท้ายแล้
สองสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้
ว
เอาไม่อยู่
โอ้โห
โอ้เซ็งเลยเนาะสองสามต้องสองแบบ
อืม สามสองแบบ
เดี๋ยวดูไหน
ไม่ได้ดูก่อนไม่นุ่นแอบดูก่อน
เอาไม่ซ้ำครับฝั่งนี้ไม่ซ้ำ
เอ๊ะ
เป็นไรเป็นไร
เอ๊ะ
เป็นไรครับ เป็นไรพี่เมิร์ก
ป๊า พี่เป็นสัจจาให้
โอ้ space เอาเลยครับของป๊าป๊าออกจริงด้วย Space Shuttle นะครับ
จะเป็นไม่เป็นคำนี้
นี่ คือเครื่องบินสำรวจอวกาศนั่นเองนะครับนี่ยานอวกาศยานอวกาศโอ้ป๊าป๊าออกจริงด้วยอามาเทครับประกอบกัน
เย
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ อ่าเทออกมาครับโอเคโอ้โห
โอ้ยสีสวยเลยนะ
เขาไม่มีล้อ
เอามันเป็นจรวดนะลูกมันไม่มีล้อ
มันจะรวดลงไม่มีล้ออยู่แล้ว
เอ้ยเอ้ย
อะไรลูก
อ่ะ
อ่ามานะ
รอเรียนหน่อยบบบเล่น
โอเคครับ
หูฟัง
เล่นร่างกายแต่ตอนนี้ตอนรอได้ตอนนั้นไม่รู้ตัวแต่ตอนนี้รอไหนรอนั้นไม่รู้ตัวเพราะเราแล้วนั้นเราไม่ดูอยู่เจนนี้โอ้
ประกอบไอ้นี่กัน
บีบอบีบอ
มาครับ
บี
ไม่ยากไม่ยากเหมือนเดิมแต่ว่าเดี๋ยวหามุมหน่อย
บอบี บอ บีบอบีบออา
นี่ถ้าร้องหลบลิขสิทธิ์ต้องให้พี่เมิร์กร้อง
บี บอ บีบอบีบอบีบอบี
เออ
นี่นี่พี่เมิร์กดูนี่อะไร
บอ
นี่ไงสีเหลืองๆมันคืออะไร
เนี่ย
น่าจะสีเหลือง
จะมาจะมา
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่เพื่อนเพื่อนอันนี้ครับ นี่เพื่อนเพื่อนดูนะอันนี้มีนี่อีกแล้วอันนี้น่าเก็บมากเลยนะ อันนี้มีโลโก้นะครับที่ปุ่ม
นี่ปีกเขาก็มีนะ
ใช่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 
โอ้ ตอนนี้มี
นี่ตัวน้อยก็มีเขามีหมดเลยตัวสีดำมีปะ
ใช่ใช่ใช่หมดเลย นี่
มีไอ้ตอนนี้มีปีก
อ่า
ใช
มี
่
ตัวที่มีพวกปุ่มปุ่มพวกนี้นะครับอ่าเพื่อนๆดูนะนี่
นี้ไม่มี
ครับน่าเก็บสะสมนะเพราะว่าค่อนข้างหายากนะครับ
ตอนนี้มี ตอนนี้มีมาโชว์หรอตอนยันเบสเช็คยันเบยเย้ไปเย็นหนูชายแบดเบอร์
นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ใส่ปีกมาแล้วนี่ดูสวยงามนะครับสีสันสวยงามเนอะใช้ได้นะพี่เมืองนะ
มันเป็นสีขาวดำเลยนะแม่นุ่นสวย
อ่า โอเคอ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าจะต่อตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวนี่
อันนี้
นี่นี่
คือน่าจะเป็น
อ่านี่นี่ใส่เป็นแบบนี้
หันหน้าไปทางไหนอ่ะ
นี่นี่ นี่ไงให้เป็นหลังคาเลยไหมนุ่นอ่า
นี่เอางี้เอางี้
ใส่แล้ว
นี่ใส่งี้
เฮ้ย
นี่นะ
ครับ
ครับ แล้วอีกข้างนึงหนูเอาหันหน้ามันชนกัน
อ่านั่นแหละอ่าพี่เมอร์กใส่ครับ
อ่า
เดี๋ยว
อ่าให้ใส่ครับ
ไหนถูกไหมให้แม่นุ่นดู ถูกต้องลูกกดเลย
ใส่เลยเลยกดเลย
อืม
นั่นแหละอ่า
อ่าแล้วใส่อย่างเงี้ยเรียงเหมือนกันไป
นั่นแหละนั่นแหละพี่เมอร์กกดแรงๆหน่อยลูก
กดได้ไหม
ได้ไหมลูกให้มันช่วย
น้ำมันเยิ้ม
กดไปเลยโอเคอ่ะเหลืออีกช่องหนึ่งลูก
นั่นแหละลูกเก่งมาก
อ๋อ เป็นหลังคา
แล้ว
อุ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อือ
อ่าโอเคนี่ตอนนี้เราก็ได้ลูกก็สวยนะเต็มเต็มแล้วนะ
คร
นี่ยานอวักาศครับยานอวกาศ
บ โอเคครับอ่ะ
โอเคอ่ะ
แล้วเราจับมัน
นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละ
อ่า ใช่
ไว้อ่ะอีกนั่นนึง
อ่า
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 มันเป็นท่อมันหรือเปล่าอ่ะป๊า
ใช่ใช่ถูกต้องแล้ว
แล้วก็พี่เมิร์กใส่
อันนี้
อันนี้
โอ้
อ่ะไม่ต้องช่วยกด
เอ มา
อันนี้เหลือหรอป๊า
อะไรอะไร
มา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 กดให้กดให้
ครับขอดูยานอวกาศหน่อยครับอ่านี่เพื่อนๆนะครับนี่หลังจากประกอบเสร็จแล้วสวยนะ โอ้น่ารักมากเลยอ่ะเล็กกระทัดรัดกระทัดรัดนะครับ เหมาะมากนี่สวยงามมากเลยนะครับเอ๊ะ
มันเป็นแบบไหนอ่ะ
แล้วก็บินขึ้นอย่างนั้นแหละ
อ่านั่นแหละเป็นเหมือนเครื่องบินเลือกสวยนะ
อ๋อใช่มันต้องขึ้นไปบน ใช่
ยานอวกาศนี่
สวยเลย
ในซีรีส์ยานอวกาศนี่เราไม่เคยนำมาเล่นนะพี่เมืองนะ
ใช่ไม่มี
ส่วนมากจะเป็นเครื่องบินแล้วก็เป็นเครื่องบินแบบแปลกๆไปเลยนะ
เฮลิคอปเตอร์อะไรเงี้ยเนาะ
ที่แม่จัด
เออ
ได้ตลอดอ่ะ
เออ เดี๋ยวต้องลองหา
เออจรวดอนาคตอนาคตนะลูกนะโอเค
โอ้วันนี้เปิดตั้งสี่ห่อ ได้เท่าไหร่ สองตัว
ต้องบอกว่าได้สี่ตัวแต่ว่าซ้ำไปสองนะ
ใช่ซ้ำสองเสียดายมากเลยเนาะพี่เมิร์กเนาะ
แล้วก็ไม่ซ้ำสองนะครับ
ชิรอ
โอ้เสียดายเนอะ
คลิปก่อนหน้านี้ที่แม่นุ่นเอามาเปิดอะป๊าเราได้ไม่ซ้ำกันเลยเนาะ อันนี้โอ้เสียดายอะซ้ำสองอะ
ใช่ อันนี้โอ้อันนี้ต้องบอกว่าซ้ำสองเลยนะเท่ากับว่าตอนนี้เราได้มาแค่หกแบบนะครับ
ใช่เสียดาย ใช่
จากสิบสองนะ
ใช่ครับ
อืม
ที่แม่จัดเป็นเจ็ดนะก่อนเลย
พี่เมิร์กครับแล้วพี่เมิร์กอยากได้อะไรครับ
จัดได้ตลอด
อ๋อจรวดอ่ะจรวดอ๋อจะไอตัวจรวดยังยังขาดอีกหนึ่งอันนะ
ใช่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูครั้งหน้านะเดี๋ยวเราจะเปิดอีกสี่ห่อถามว่าเราจะได้ไหมแต่ถ้าเกิดเราได้ไม่ครบเดี๋ยวเราจะเปิดเองนะครับ
ใช่
<laughs> ต้องบอกงี้เลยโอเค
เดี๋ยวไปเหมาเข้ามาเลย
เออเดี๋ยวไม่เหมามาเลยนะครับตอนนี้
เหมา เหมาเนี่ยเต็มบ้านเลย
โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์นะครับกด subscribe ช่องให้พวกเราด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
คลิปนี้จบลงแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
<laughs> หนูเคยพูดไง
สวัสดีครับ โอ้โห ไปครับ